หลังจากที่เราแยกร่าง ซาเล้งออกมาแล้วนะครับผม ซาเล้ง เราก็จะต่อขยาย เนาะขยายขึ้นมา ประมาณสิบเซนครับสิบเซน นะครับเพราะของเก่ามันแคบมากนะครับผม แล้วก็เจียออก ตรงนี้ตัด ตรงนี้เจียเจียแล้วเสริมเหล็ก เสริมเหล็กมาทับอันนี้ นะครับ ขยายให้กว้างขึ้นครับ อันนี้เป็นพวกเหล็กทำเองนะครับช่างคนเก่า เขาทำก็จะเป็นเหล็กเหล็กฉากเขาเรียกเหล็กฉาก ก็หนาพอสมควรนะครับ หนาพอสมควรก็แข็งแรงดีแต่ก็ไม่หนักมากเท่าไหร่ นะครับผม ถ้าเป็นของรุ่นใหม่เขาจะใช้เหล็กกลมเนาะ เหล็กกลม กันวันไหนเนาะ ก็จะใช้ไม่ค่อยนานไม่คงทนเหมือนแบบนี้นะครับ แบบนี้การเชื่อมหน้าเหล็กมันจะเต็มกว่ากันเนี่ย การเชื่อมหน้าเหล็กมันจะได้ ไม่ค่อยเกาะกันแน่นกว่ากันใช้เหล็กฉากทำ นะครับ ถ้าใช้เหล็กกลมทำมันต้องทุบทุบหัวให้แบนแล้วก็เชื่อมทุบหัวให้แบนแล้วก็เชื่อม นะครับการกินหน้าเหล็กมันก็กินได้แค่นิดหนึ่งแป๊บเดียวก็ผุ แป๊บเดียวก็พังนะครับ ฉะนั้นการทำซาเล้งใช้เหล็กฉากทำก็จะ มันคงแข็งแรงดีกว่ากันนะครับ ทาสีให้ดี ดูแลให้ดีมันก็ใช้ได้คงทนยาวนานบรรทุกหนักได้ด้วย เพราะเหล็กฉากเป็นเหล็กที่แข็งนะครับเป็นเหล็กที่ทน นะครับทนกว่าเหล็กกลมกันวันไหนมาก นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะต่อ ต่อแล้วค่อยประกอบแล้วค่อยดู ตอนเสร็จงานนะครับผม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันครับผม